คุณอนุทินแถลงนโยบายที่รัฐสภา ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยก็มีการตั้งฉายาแล้วนะ
ค่ะ
บอกฉายารัฐบาลอนุวินบ้าง เนทินบ้างหนูเน
รัฐบาลหนูเน
เออมีหลายชื่อเลยคุณผู้ชมครับ
เออ
แต่เบื้องต้นคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าจะเร่งแก้ปัญหาเร่งด่วน ห้า ข้ออ่าห้าด้าน สิบห้า ข้อนะครับ ก่อนที่จะมีการยุบสภาก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าอ่ะไล่เลียงดูนะครับนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินมี ห้า ด้าน สิบห้า ข้อที่ต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนภายในระยะเวลา สี่ เดือนนะครับ ก็เริ่มนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าก็คือปี หกเก้า เน้นที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือนโยบายด้านความมั่นคง จะเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไทยกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติด้วยแนวทางสันติภาพ และจะดำเนินนโยบายต่างประเทศในเชิงรุกที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ รวมทั้งเสริมสร้างความมั่นใจและสถานะของไทยในเวทีระหว่างประเทศ นอกจากนี้มีนโยบายด้านสังคมนะครับ ที่จะเร่งปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างจริงจัง นโยบายด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จะมีการติดตั้งเครื่องมือเตือนภัย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง และก็จะมีการเร่งเยียวยาฟื้นฟูให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม และก็ภัยธรรมชาติอื่นๆเป็นการเร่งด่วน นโยบายด้านการบริหารภาครัฐ การปฏิรูปกฎหมายที่จะเร่งรัดการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคและสร้างภาระที่ไม่จำเป็นแก่ประชาชน และก็ภาคธุรกิจนะครับ
แน่นอนนะคะ นโยบายด้านเศรษฐกิจก็จะมุ่งเป้าไปที่การสร้างรายได้ลดรายจ่าย ด้วยการผลักดันโครงการคนละครึ่ง plus และแก้ปัญหาหนี้สินช่วยประชาชนที่เป็นหนี้รายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ ซึ่งวันนี้นายกอนุทินเนี่ยเน้นย้ำปัญหาความมั่นคงด้วยนะคะ แน่นอนว่าสาเหตุอาจจะมาจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาร้อนแรง โดยเฉพาะการปะทะกันที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
อ่ะนี่ก็คือเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนย้อนให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นี่คืออีกหนึ่งชนวนที่วันนี้ทำไมนายกถึงต้องมีการแถลงนโยบายเอาให้ชัดๆกันเรื่องของปัญหาไทยกัมพูชานะคะ
ครับ
ซึ่งถ้อยแถลงวันนี้ก็จะมีเรื่องของการทำประชามติถามประชาชนไปพร้อมกันกับวันเลือกตั้งเลยนะคะ ว่าจะให้มีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู หรือไม่นะคะ วันนี้ที่มีการพูดเนี่ยไม่ได้ลงว่า เอ็มโอยูสี่สามสี่สี่
ครับ
แต่มันมีอยู่สองฉบับนะคะ ซึ่งบางฝ่ายก็มองว่าแบบนี้เป็นการผลักภาระกลับมาหาประชาชนหรือเปล่า แต่รัฐบาลแจ้งว่ารัฐบาลตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเพื่อยุบสภาต้องได้ฉันทานุมัติจากประชาชนก่อนค่ะ
แก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพรวมถึงดำเนินการยุติความขัดแย้งผ่านกลไกการเจรจาทางการทูตที่เหมาะสม ควบคู่กับการป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง ตลอดจนทำประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกัมพูชา
เดี๋ยวมีรายละเอียดอื่นๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมีการสลับการอภิปรายทั้งฝ่ายค้านและก็รัฐบาลวันนี้ถึงตีหนึ่งคุณผู้ชมพรุ่งนี้ก็คือเริ่มเก้าโมงเช้าและคาดการณ์ว่าจะต้องเสร็จในช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับเพราะหลังจากนั้นเองคุณผู้ชมครับคุณอนุทินจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษเพื่อพิจารณาเรื่องของอะไรงบประมาณครับมันจะมีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณาก็มีงบปีหกแปดและก็งบปีหกเก้าซึ่งมันจะเกี่ยวข้องไปถึงโครงการคนละครึ่งด้วยมิฉะนั้นพรุ่งนี้รอจับตาดูนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News